อ่าสวัสดีครับ ผมหำแหล่พิณระเบิด
บื้
มือนี่
ฮะหำแหล่พิณระเบิด
แม่น ระเบิดเด้ปูมเลยฮัลโหล
จานออสจานออส จานออส
ครับ
จานออส
เดี๋ยวผมเสนอตัวนะครับ สวัสดีครับ ผมกับอาจารย์น็อตร้อยสี่หรือว่า
ร้อยร้อยเซิร์
ร้อยเสื่องก็ได้ครับผม
ได้ได้เสื้อจักเทียอยู่
ฮะ
ได้เสื้อจักเทียอยู่
ว่า
โอ้ได้แล้วเนาะ
คือว่าร้อยสี่ร้อยเสื้อ
ทั้งร้อยสี่สี่กับเสื่องก็คือกัน
ครับ มื้อนี้ กะมาขอ
กำลังใจ
กำลังใจ
ครับ
ครับ
หาสิบ
เนาะ
ครับ
อย่าขี้ไล่เนาะ
อาจารย์นะ
มาขอ F ขอ เอฟ ซี น้ำพี่น้องครับมื้อนี้
ครับ
หาสิบได้หาสิบขอหาสิบ
ฝากติดตามมันด้วยครับเพิ่นว่าเพิ่นสิแจกเงินอยู่ด้วยครับผม
โมเมนสิแจกพิณ
เนี่ย
แจกพินบ่
แจกพิน
ครับแจกพิณ
โอ้ย
แจกพินหรือแจกคุย
ว่ามัน
แจกพิณครบห้าร้อยคนจับสลากแจกพิณ
ข่อยว่ามันแจกเงิน
นั่นน่ะ
เอาเงินใส่ไปแจก
นั่นแล้วนั่นแล้ว
โอ้
โอ้
เพิ่นบ่ได้แจกเงินครับเพิ่น
แจกพิณ
แจกพิน
เพิ่นเพิ่นแจกคือพินครับผมเป็นสร้าง
แจกพิณ
เออนั่นแหละ
พินสุดยอดเลยครับผม
นั่นแหละ
ของแท้เลยนี่
ครับมาขอคะแนนน้ำพี่น้องครับ
ขนาดแท้ครับ
เสียมันก็บ่ได้ใส่ได้มาหาอาจารย์ดอดว่า
บ่บ่ให้ใส่ดอกมาหาอาจารย์ห้ามใส่เสื้อ
สิใส่เสีย คันใส่เสียบ่ต้องขึ้นมาถึงบ้านมันว่า
เออคันใส่เสื้อต้องใส่เสื้อร้อยสี่
ขอ ใส่เสียร้อยสี่เสียร้อยสี่ซักอยู่อยู่ในตู้
เออจัง เออคันใส่เสื้อต้องใส่เสื้อร้อยสี่จัง
เอ อ นั่น
ครับ
มาได้ครับผม
นั่นแล้วนั่นแหละ
ขอคะแนนน้ำพี่น้องเด้อครับขอฝากผู้กดติดตามพิณระเบิดหำแหล่พิณระเบิด
ครับ ขอคะแนน
เจ บี Channel นะครับ
ครับ
หำแหล่พิณระเบิดร้อยสี่ระเบิด
หำแร่ พิณระเบิด
เจบี
ชันเจ บี Channel ครับผมนี่ของแท้ครับนี่
Channel นั่น
นี่ตกเบิกให้เบิ่งแล้วครับตกจริงเสียงจริงเลยครับนี่
ตบ เสียงจริง
เออแม่นบ่
บ่แม่นตัวปลอมตัวปลอมอยู่ไสซั่น
ฮะ
ตัวปลอม
ตัวปลอมบ่มาถิ่มเขาป้าเนาะ
ตัวปลอมไปชิมเขาป่า
นี่ตัวจริงครับผม